สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ Gift Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณครับ วันนี้เรามีแรงบันดาลใจดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าเรื่องราวที่ผมจะนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้มาจากแขกรับเชิญคนพิเศษของรายการ ซึ่งถือได้ว่าแขกรับเชิญท่านนี้เป็นผู้หญิงแกร่งคนหนึ่ง และก็ถือว่าเป็นนักสู้ชีวิตที่สามารถพาตัวเองและก็ครอบครัวมาประสบความสำเร็จในฐานะนักธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีนครับ นั่นก็คือผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise คุณลำจวน ปั่นหอมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับนะครับสู่รายการ Gift Inspire นะครับ เวลา
ค่ะ
เรียกคุณลำจวนเนี่ยต้องบอกว่าด้วยความคุ้นเคย เรารู้จักกันมาเป็น สิบ ปีแล้วนะฮะ แล้วก็ท่านผู้ชมคงไม่ทราบว่าเวลาเจอกันข้างนอกเนี่ยผมเรียกป้าจวนมาโดยตลอด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขออนุญาตเรียกเหมือนเดิมดีกว่านะฮะ
ค่ะ
เพื่อเพื่อความคุ้นเคยนะ
ค่ะ
แล้วก็ป้าจวนเองเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่อยู่ร่วมธุรกิจกับกิฟฟารีนมาพอสมควรละ
ค่ะ
แต่ว่าท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านคงอยากทราบตำนานของชีวิตที่เป็นเรื่องราวว่ากว่าจะมามีวันนี้ได้เนี่ยป้าจวนของเราเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาบ้างนะครับ ก็เลยอยากจะชวนคุยถึงเรื่องราวในวัยเด็กย้อนกลับไปเด็กหญิงลำจวน พื้นเพเป็นคนจังหวัดอะไรแล้วก็ชีวิตในวัยเด็กเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ชีวิตในวัยเด็กนะคะ เกิดมาเป็นคนของจังหวัดสุรินทร์นี่แหละค่ะ
ครับ
ตั้งเล็กมาก็รู้ว่าตัวเองอยู่ที่สุรินทร์เลยนะคะ
ครับ
เป็นลูก เอ่อ คนที่สอง เป็นลูกคนกลางนะคะ
ครับ
มีพี่น้องสามคน
ครับ
พ่อมีอาชีพถีบสามล้อนะคะ
ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นสามล้อรุ่น รุ่นแรกๆของจังหวัดสุรินทร์สมัย จำได้ว่าถนนลาดยางไม่มีอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
ก็คุณแม่ก็อดีต คุณพ่อเคยเล่าบอกว่าอาชีพเราสองคนพ่อพ่อแม่คือขายถ่าน
ครับ
ท่านก็คิดได้ว่าเออถ้าสมมุติว่ามีสำล้อสักคันก็เลยไปซื้อสำล้อมานะคะอาจจะสมัยก่อน
ครับ
คนสมัยก่อนไม่มีการผ่อนการอะไรเนาะ เก็บเก็บสตุ้งสตังค์เสร็จก็ไปซื้อสามล้อมาคัน
ครับ
แล้วก็เพราะว่าแม่ก็ต้องมีลูกต้องเลี้ยง ก็ให้แม่เลี้ยงดูลูกอยู่บ้าน
ครับ
พ่อก็ไปถีบสามล้อ
ครับ
นะคะ นี่คือชีวิตในวัยเด็ก เป็นคนยากจน ไปโรงเรียนไปไหนก็ช่าง เรานั่งแต่สามล้อ
อ่ะ
เพราะเราไม่ได้มีรถมีอะไรกับเขา คนอื่นเขามีมอเตอร์ไซค์มีจักรยาน
ครับ
จำได้ว่านั่งแต่สามล้อ ตัวเองก็ถีบสามล้อเป็นนะคะ
ครับ
ก็ได้พาน้องพานุ่งไปนั่นมานี่ ไปดูหนังดูละคร เราก็ถีบสามล้อตัวเล็กๆ เราก็นั่งอ่านไม่ได้ เราก็ถีบข้างๆนะคะสามล้อถีบณปัจจุบันนะคะ
ครับ ครับ แล้วตอนเด็กๆเนี่ยเราเราถือว่าเราลำบากมานะฮะ แต่ว่าเราเคยจินตนาการไหมครับว่าไอ้ความลำบากเนี่ยเราจะสามารถ เปลี่ยนมันได้ ตอนเด็กๆเคยคิดไหมว่าฉันฉันจะไม่ยอมลำบากอย่างนี้อีกต่อไปไอ้ความฝันลึกๆตอนเด็กๆความคิดประเภทนี้มีบ้างไหมครับ
จริงๆป้าเองเป็นคนที่มีความฝันสูงนะคะ
ตั้งแต่เด็กๆเลย
สูงมากตั้งแต่เด็กๆเลยมีความคิดอะไรที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา
ครับ ครับ
เป็นคนที่คิดแปลกๆซึ่งคนอื่นไม่รู้ในใจของเรา
ครับ
พ่อแม่บอกว่าเราเป็นลูกคนกลางไม่ให้เรียน
ครับ
เรียนจบป สี่ ก็อยู่บ้านเถอะลูก
ครับ
จำได้ว่าพ่อกับบอกว่าแม่บอกว่าคนโตต้องเรียน
ครับ
คนเล็กต้องเรียนเพราะเรามีน้องผู้ชายคนเดียว คนโตเราเป็นเป็นผู้หญิงนะคะ
ครับ
แล้วป้าเป็นคนกลางก็บอกว่าคนกลางให้อยู่กับบ้านจำได้ว่าป้าจบป สี่
ครับ
ร้องไห้สามวันสามคืนเลย เพื่อที่จะเรียนต่อเขาไม่ให้เรียน
เพราะว่าเขาไม่อยากให้เรียน ครับ
ร้องไห้จนแม่รำคาญว่าเออเอางี้แล้วกัน ถ้าเองเรียนสอบตกตอนไหนเองออกตอนนั้นเลยแต่จริงๆแล้วป้าเป็นคนที่เรียนดี
อืม ครับ
พูดง่ายๆว่าหนึ่งสองสามเป็นของเรา หมายถึงว่าที่หนึ่งสองสามเราก็จะไล่เรียกันว่า
อืม
ถ้าฉันได้ที่สามเธอก็ต้องได้ที่หนึ่งที่สองอะไร ไม่ไม่เคยตกจากเลขเหล่านี้
ติด top three หนึ่งสองสามมาตลอดเพราะฉะนั้นเท่ากับเราก็ได้มีโอกาสเรียน
ติด top three ค่ะค่ะเป็นคน เราก็เลยได้เรียนนะคะ
จากการร้องไห้ของเรานี่แหละ
จากจากนั้นจากร้อนให้
ฮะ
เป็นปห้าปหกไปเรื่อยๆ
ครับ
นะคะ จนกระทั่งจบแต่นี้ปห้าปหกเรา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 เป็นคนไม่มีตังค์พ่อแม่ไม่มีตังค์ก็พอดีพี่สาวเป็นครูโรงเรียนราช
ครับ
นะคะ
โรงเรียนเอกชนนั่นเอง
ก็ โรงเรียนเอกชนสมัยก่อนเรียกโรงเรียนราชเนาะเดี๋ยวนี้เรียกเอกชนก็ให้ไปเรียน
ครับ
ไปเรียนโดยไม่เสียสตังค์ตรงที่พี่สาวเป็นครู
อ่า
อ่าเป็นครูทีนี้ก็ให้ไปเรียน
ครับ
ก็จบมศสามสมัยก่อน
ครับ
ก็ไปสอบเรียนวิทยาลัยครูสมัยเดิมนะคะไม่ใช่ราชภัฏทุกวันนี้
ครับ ครับ
จำได้ว่ารุ่นตัวเองนี้ไปสอบวิทยาลัยครูรุ่นสุดท้ายที่ส่งไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ครับ
แล้วก็ไปเรียนแล้วก็ไปอยู่หอพัก
ครับ
แต่ละเดือนคุณพ่อคุณแม่ก็จะส่งเงินให้แค่เดือนละหนึ่งร้อยบาทสมัยก่อนนะคะหนึ่งร้อยบาท
ครับ
ทั้งที่เพื่อนคนอื่นเขาได้เดือนละห้าร้อย
ครับ
นะคะ แต่ความที่เราเป็นคนมีความสามารถพิเศษหลายๆอย่างนะคะ เราก็ได้กุศลจากเพื่อนๆหลายๆคน
ครับ
ไอ้ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างกินข้าวบ้างอะไรบ้าง แม้แต่ตัดผมซอยผมก็มีเพื่อนจ่ายให้เพราะว่าเราตังน้อยนะคะ
ครับ ครับ
เดือนละร้อยสมัยก่อนนะคะ ก็เลยได้เรียนจบทีนี้วิทยาลัยครูบอกแม่ว่าหนูอยากเรียนต่อปวสสมัยก่อนเนาะก็เรียกอะไรล่ะ
วิทยาลัยครู ครับ
อนุปริญญาอะไรเงี้ย
อ่าปกส
ปกส
ครับ
ปกสสูง
อ่า
อ่ะเมื่อก่อนมันยังมีปกสเรียกปกสต่ำปกสสูง
กับปกส เอ่อสูง
จบปกสต่ำแล้วบอกขอเรียนปกสสูงแม่บอกว่าไม่ให้เรียน เรียนมาแล้วก็ต้องต้องไม่ได้เรียนก็เลยกลับบ้านนะคะ
อ่า แต่ก็ถือว่าเก่งนะเพราะเนื่องจากว่าทั้งทั้งที่จะหมดโอกาสเรียนตั้งแต่ป สี่ แล้วอะตั้งแต่ป
จ้ะ
สี่ ป ห้า แล้วแต่ว่าความฝันที่เราบอกว่าเราอยากเรียนเรารักเรียนในลึกๆโตขึ้นมาเราอยากทำอาชีพอะไรฮะในฝันเราเห็นโทษนะฮะเห็นที่บ้านเราลำบากนะคุณพ่อก็ลำบากคุณแม่ก็ลำบากเนี่ยอยากทำอาชีพอะไรตอนเด็กๆโตกะว่าโตขึ้นเรียนจบ
มันมีความฝันสูงมากเลยนะคะมีความคิดเห็นเขานั่งรถเก๋งแล้วเราใส่รองเท้าส้นสูงลงจากรถเก๋งมองมองไปแล้วอยู่อยู่ใต้ใต้ประตูเนี่ยเขาสวยมากเลยเขามี
อ่า
ทำไมเรามีความฝันว่าเราอยากเป็นอย่างนั้น
ครับ
ก้าวเท้าลงมามันสุดยอดในชีวิตเลยเนาะโอ้โหเขามีรถเก๋งเขามีเขาใส่รองเท้าส้นสูงเขาใส่เสื้อผ้าสวยๆในความคิดเราเป็นคนขี้เหร่สมัยเดิมนะคะเพราะเราเป็นคนยากจนเราก็
ครับ ครับครับ
ไม่มีอะไรจะใส่
จริงๆก็ไม่ได้เป็นคนขี้เหร่หรอก เป็นคนอาจจะไม่ได้มีความพร้อมเหมือนคนอื่น
มันคือคือเราไม่มีอะไรจะใส่กับเขาเช่น
อืม
กางเกงตอนเราไปเรียนนะคะไปเรียนอุบลเนี่ยไปเรียนครูเนี่ย ไม่ได้กางเกงใส่สักตัวไม่มีนะคะมีจำได้ว่ามีกางเกงอยู่ตัวเดียวแล้วไอ้เสื้อที่ใส่ก็เสื้อนักเรียนนั่นแหละ
ครับ
เช่นเสื้อพละอย่างเงี้ยเออเราก็ได้ใส่ออกไปกับเขาเวลาไปข้างนอกกับเขา
ครับ อืม ครับ
แต่เพื่อนคนอื่นเขาก็มีเพราะพ่อแม่
ครับ
แค่แค่ให้เราได้ไปเรียนก็บุญแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
แปลว่าความฝันเนี่ยอยากทำงานที่ได้แต่งตัวสวยๆ
ได้แต่งตัวสวยๆยังนึกนึกอาชีพไม่ออก
แต่ยังนึกอาชีพไม่ออก รู้อย่างเดียวว่าเรียนจบเนี่ย ถ้าทุกวันฉันได้แต่งตัวสวยๆไปทำงานนั้นพอใจแล้ว
ฉันจะมีความสุขมาก
ฉันจะมีความสุขมาก และในที่สุด
ค่ะ
ได้ทำอาชีพอะไรหลังจากเรียนจบ
ได้ทำอาชีพครูนี่แหละค่ะ
อ่าได้ใส่ส้นสูงสิ
ได้ใส่ส้นสูง
อ่า
จึงเป็นคนที่ใส่ส้นสูงจนทุกวันนี้ไม่อยากใส่เลยส้นเตี้ย
เออ เป็นความฝันตั้งแต่เด็ก
เออ เด็กๆเห็นเขาใส่ส้นสูงนี่โอ้โห perfect มากนะคะ
ๆ ครับ เราเป็นครูครั้งแรกเลยอาชีพแรกในชีวิต ชีวิตครูเป็นยังไงฮะ
ชีวิตครูตอนสมัยป้าเนี่ย
ครับ
จบออกมาเท่าไหร่เขารับหมดเลย
อ่า
มีเท่าไหร่เขารับหมดเลยไม่พอนะคะป้าก็สอบแค่
ครับ
สอบบรรจุแค่เรียงลำดับเลขที่
ครับ
ก็เลือกโรงเรียนแค่เลือกโรงเรียนเราก็ไม่รู้ว่าโรงเรียนมีที่ไหนบ้างเขาก็มีชื่อสวยๆงามๆมา
ครับ ครับ
จำได้ว่าไปบรรจุครั้งแรก ป้ายชื่อโรงเรียนก็ไม่มีนะคะไปเดินหาเขาบอกถามชื่อโรงเรียนเขาบอกว่านี่แต่โรงเรียนแล้วป้ายไปไหนอ๋อป้ายมันไม่มี
ครับ ครับ
โรงเรียนที่ป้าไปบรรจุตอนแรกห้องน้ำก็ไม่มี
ครับ
จ้ะเวลาจะไปห้องน้ำก็ใช้ผ้าถุงคนละสีละสีไป
ครับ ครับ
เราก็มีไม่มีไม่กี่คนคือคือคือลำบากแล้วป้าก็ไปขอเช่าบ้านชาวบ้านเขาอยู่
เป็นเป็น เป็นครูอยู่นานแค่ไหนฮะ
เป็นครูอยู่นานแค่ไหนป้าบรรจุปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่
ครับ
ก็เป็นครูอยู่นานนะคะมาบรรจุทำงานราชการอยู่สามสิบปี
โอ้
ค่ะสามสิบปี
ก็ก็ผ่านชีวิตการเป็นครูมาโดยตลอด
ค่ะ
นะ ทีนี้ ทีนี้ความรู้สึกของการอยากจะสร้างอนาคต อยากจะสร้างความมั่นคงเนี่ย มันคงต้องเกิดขึ้นตามวัย
ค่ะ
ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่เติบโตขึ้นมา โดยหลักการเขาก็ต้องแต่งงานมีครอบครัว
ค่ะ
พระ พระประจวนก็ผ่านช่วงเวลานั้นมาด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
แต่งงานก็แต่งงาน วิก็พูดถึงแต่งงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ก็
มีลูก
มีลูก
ครับ
หนึ่งคนนะคะหนึ่งคน
ครับ แต่ทุกวันนี้ก็เหมือนกับว่าเราเองเนี่ยเราก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ดูแลลูกคนเดียวมา
แล้ว
มา
มา
มาโดยตลอด
ค่ะพอมาช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ
ครับ
เราก็อยู่ด้วยกันไม่ได้เนื่องจากทัศนคติไม่ตรงกัน
คติไม่ตรงกันอ่า
เราก็เลี้ยงลูกมาคนเดียวเป็นเรื่องปกติ
เดี๋ยวนี้เป็นเรื่องปกตินะเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเราก็สามารถดูแลลูกได้แต่ทันทีที่ที่มีมีลูก
ค่ะ ค่ะ
ความคิดของการที่จะต้องมีวิสัยทัศน์หรือการมองอนาคตเนี่ย มันต้องเข้มข้นมากกว่าเดิม
เพราะว่าตอนแรกที่ตัดสินใจเลิกหย่ากับสามีคนคนนั้นนะคะเพราะว่าเราถ้าคิดว่าถ้าเราอยู่กับเขาอนาคตของลูกต้องแย่เพราะชีวิตที่เราไม่เคยถูกกันเลยอย่างเงี้ยมันจะฝังมันจะทำให้เด็กฝัง
อืม อืม ครับ
มโนนึกว่าตื่นเช้ามาพ่อแม่ทะเลาะกันตีกันเถียงกันอะไรเงี้ย
ใช่
ซึ่งเราอยู่ในชีวิตอย่างนั้นมาเจ็ดปี
ครับ
สุดท้ายเราก็ตัดสินใจเหตุผลตรงนี้ว่าถ้าหากว่าเราไม่ไม่ไม่หยุดตรงนี้ลูกเราจะแย่ตัดสินใจเลี้ยงลูกคนเดียวดีกว่า
อืม ครับ
แต่ความที่เรามาเลี้ยงลูกคนเดียวทำให้เราแกร่งขึ้น
ครับ
จากผู้หญิงที่อ่อนแอพอเรามาเป็นเหมือนกับพ่อกับแม่ในคนเดียวกันมีความรู้สึกว่าอะไรเราก็กล้า
ครับ ครับ ดูเหมือนเราจะเป็นนักสู้ชีวิตแต่ระหว่างทางที่เราต้องขออภัยนะที่ต้องดูแลครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
นะด้วยตัวคนเดียวเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเราเคยมองหาเอ่อช่องทางในการที่จะทำมาหากินเพิ่มเติม หารายได้เพิ่มเติม หรือนึกถึงวิธีการสร้างความมั่นคงทางการเงินยังไงบ้าง
เป็นคนคิดอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ป้าจะเก่งหลายอย่าง
ครับ
นะคะเป็นช่างตัดผ้าเป็นช่างตัดผ้ากลางกลางวันก็กลางคืนมาก็เย็บผ้า
ครับ
ก็เย็บผ้าบ้างแล้วก็มาเปิดร้านขายของเอาเอาคนมาช่วยขายด้วยขายข้าวแกงแล้วก็เลี้ยงหมู
ครับ ระหว่างนั้นเป็นครูด้วย
เป็นครูด้วยค่ะ
เอ่อ ตัดผ้าเย็บผ้า
เป็นครูตอนเที่ยงเย็บตัดตอนเที่ยงตัด
เปิด ตอนเที่ยงตัด
พักกินอาหารตัด
อ่ากลาง
ตอนเย็นกลับมาเย็บ
เย็บ โอ้ใช้เวลาว่างแล้ว
ค่ะ
ขายอาหารล่ะ
ขายอาหารก็ทำแต่เช้ามืดไปแล้วก็ทำไว้ให้เด็กขาย
ครับ โอ้โห
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ นี่แค่ช่วงเริ่มต้นนะครับว่าในชีวิตของคนที่เป็นครู แต่ว่าด้วยความที่ต้องรับผิดชอบ เลี้ยงดูลูกเนี่ยทำให้ต้องมีอาชีพที่เพิ่มเติมเข้ามา ในช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันต่อว่าการเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว แต่ต้องทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันเนี่ย เธอมีวิธีการจัดการกับเวลาที่มีอยู่ในมือ และวิธีการวางแผนอนาคตให้กับตัวเธอเองและลูกอย่างไร เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับ
มาคิดถึงณวันนี้จริงๆนะเอดป้าคิดว่าเมื่อก่อนถ้ามีธุรกิจเครือข่ายป้าคงจะทำตั้งแต่นู้นนั่นแหละป้าคงจะไม่ลำบากยากจนมา
ครับ <laughs> คือเหมือนกับว่าเราผ่านการลงทุน
ในอดีตนะคะ ค่ะ
ผ่านการทำเขาเรียกว่ากิจการส่วนตัวแล้วกันนะ ขายข้าวแกงเลี้ยงหมูตัดผ้าเย็บผ้ามันถือเป็นกิจการส่วนตัว
ค่ะ ดู
เราเราได้ประสบการณ์และได้บทเรียนว่ามันไม่ง่าย
มันไม่ง่าย
ฮะ